สวัสดีครับ อยู่กับ Gling-Computer ในการแพ็คน้อง RTX 3050 ประกันยาวนานมาก ใบนี้สวยจัดๆให้ดู แรมแพมพัม ดูสิครับ ไม่ต้องต่อไฟเพิ่มนะครับ ไม่มีตำหนิเลย เงายันน็อตข้างในอะครับ RTX 3050 6 กิก งานจาก ZOTAC Twin Edge สายไฟต่อ เอ้ย ไม่ใช่สายไฟต่อ สายไฟพัดลมอยู่ตรงนี้ เห็นไหม เนี่ย อยู่ตรงเนี้ย พินทองสวยครับ นี่ serial number นี้ครับ search ประกันได้เลย ขึ้นเลย พร้อมกล่อง เราจะใส่ลงไปในกล่องก่อน ประกันของอะไรผมทำคลิปไปแล้ว บน YouTube ช่องนี้แหละ ต้องไปดูตอน test น้อง มีคลิป test อันนี้คลิปแพ็ค ตอน test จะมีบอกเรื่องประกันนะ ใส่เข้าไปในนี้ก่อน อยู่ในนี้นะครับลูกค้า วางลงไปจะพอดีมาก ก็แข็งครับ นี่เป็นกล่องกระดาษกดเนี่ย ยากมากเลยที่จะบีบเข้าไปถึงตัวสินค้า เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนในนี้ เดี๋ยวค่อยห่อกล่องอีกทีหนึ่ง ยังไงมันก็ไม่มีทางเข้าอยู่แล้ว แป๊บนึงนะ หาอะไรยัด จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ล่าสุดข่าวมา OBS Studio Support HDR แล้ว เดี๋ยวดูคลิปที่ผมจะทำล่าสุดต่อไปนี้ ผมนั่งพยายามทำภาพให้ดีที่สุด นั่งงมเรื่องเสียงให้ดีที่สุด ได้อรรถรสตอน test คอม หนึ่งเลยผมฟินเลยตอนเล่นใช่ไหม The Last of Us อะไรเงี้ย สอง คนที่มาดูสินค้าก็จะได้รับชมเนื้อเรื่องของเกมที่สนุกมากๆ สำหรับผมสนุกมาก The Last of Us สนุกมาก ยิงก็สมจริง มีธนูด้วย โดนใจ ก็อยากเขาบอกว่าสมมติถ้าเราบันทึกให้เป็นรูปแบบ HDR HDR 10 ใช่ไหม มันคือ P010 ผสมเล็ก 2007 PQ ภาพจะดีมาก ใครที่ดูคลิปผมผ่านทางมือถือหรือแท็บเล็ตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มี HDR เปิดอยู่ จะได้อรรถรสเต็มสูบ ประมาณนี้ ประกันจาก Advice นี่เองก็แปะไว้อยู่นี่เลย นี่ครับ ช่องผมก็จะทำที่ 2K นะครับตอนนี้ ณ ปัจจุบัน แต่ดู 1K ได้ กดได้เลยเลือก 1K ได้ ดูต่ำกว่า 1K ก็ได้ สูงสุดได้ 2K หรือจะเอา 4K มาดูก็ได้ แต่ว่ามันก็จะ render ไปที่ 1440p แต่ผมลองดูแล้ว ดู 4K ในทีวี ไม่ได้ขี้เหร่นะ ลองดูได้ครับ เอาทีวี 4K มาดู ว่าเราก็จัดการเรื่อง bitrate ให้มันเต็มสูบอยู่ จริงๆ อัดได้มากกว่านี้อีก แต่ยังอยากอัดเท่านี้อยู่ เดี๋ยวขอดูก่อนว่า ควรจะเพิ่มเติมอะไรตรงไหนยังไง แล้วว่ากัน เพื่ออรรถรสในการ test คอมและการรับชม แล้วพอรับชมเสร็จลูกค้ามาสั่งซื้อก็มานั่งแพ็คเนี่ยครับ อ่ะ มันก็จะเป็นวงจรของเครื่อง Computer test ให้ดู มีตัวเลข แพ็คให้ดู ไม่มีตัวเลข เอ๊ะ ก็มี serial number เป็นตัวเลข อย่างเมื่อวานน่ะ 411 ฮะ 4 กับ 0 ตัวเดียวกัน 411 4 กับ 0 ตัวเดียวกัน <laughs> ไม่พูดต่อนะ พูดแค่นี้ <laughs> ว่าทำไมถึงพูดเรื่องนี้ แต่คนที่รู้ก็จะรู้กันเองอะ เมื่อวานนะ เมื่อวานวันที่เท่าไหร่ แล้ว 411 และ 4 กับ 0 ตัวเดียวกัน แล้วมันคือเกิดอะไรขึ้น ประมาณนี้ จะเป็นไปได้ยังไงสินค้า 2 ชิ้น serial number ลงท้ายตัวเดียวกัน มันแปลกไหมล่ะ 4 กับ 0 ตัวเดียวกันแล้วมันก็มานะ ระทึกอะ ตัวเลข Computer บอกอะไร ฮะ ตัวเลข Computer บอกอะไร อ่ะ ในกล่องนี้ที่เราใส่ลงไป คลิปที่จะทำต่อไปผมจะฟินมากเลย เพราะว่าผมเตรียมระบบไว้หมดแล้ว ที่จะเล่น The Last of Us ในคลิปต่อไป จะมีการเปลี่ยนแปลงด้านภาพ รูปแบบการอธิบายไม่ถูกอะแต่ประมาณนั้นนะครับ เกี่ยวกับความไหลลื่นของภาพ แสงสีอะไรเงี้ย แต่ยังไม่ได้ทำนะ เพราะว่าแพ็คของอยู่ นี่ครับ มีสั่งฝานี่ด้วย เรามีนะ ฝาใส่กับ LGA 1700 หรือ Gen 12 ขึ้นไปนั่นเอง นี่ เป็นรูปแบบนี้ ส่วนอันนี้ LGA 1151 นะครับ ไป แพ็คไป ตึงตึงตึง ขอบคุณลูกค้านะครับ แสดงว่าต้องมีเมนบอร์ดหลายใบ ชัวร์ แล้วจะใส่ตรงไหนวะเนี่ย ใส่นี้แล้วกัน ได้อยู่เนื้อที่มันได้ ได้ปะวะได้ดิ นี่ไงทำไมจะไม่ได้โห นี่แหละ นี่ อย่าลืมนะครับใครใจดีสปอนเซอร์ Silent Hill ให้ผม <laughs> อยากเล่น ตั้งแต่ดูหนังอ่ะตอนนั้นอ่ะ Silent Hill อ่ะเข้าโบสถ์ มีขี้เถ้าหล่นลงมาก็ติดใจเลย ความฝันกับความจริงมีปีศาจออกมา แต่เขาบอก The Last of Us ไอ้ภาครีเมคอ่ะ ที่ 2025 ที่อยากได้อยู่เนี่ย เศร้ากว่าไอ้ภาคที่ผมเล่นอยู่อีกตอนนี้เล่น part 1ใช่ป่ะ เขาบอกเศร้ากว่านั้นอีกโหเศร้ากว่านี้เหรอวะ เกมดราม่ามากเลยอ่ะ นี่ ส่วนลูกค้าท่านไหนทำคอมไม่สำเร็จอะไรปรึกษาได้ครับเข้า Discord มา เข้า Discord มาพูดคุยกันบอกวิธีทำนู่นนี่นั่นทำไม่ได้นะครับ ถ้าทำไม่ได้ส่งมา ผมก็ขึ้น YouTube ให้เลยจบ ประกอบทั้งเครื่องให้ก็ได้อะ ซื้อเคสมาเคสขอเป็นมือหนึ่งนะไม่ชอบประกอบเคสมือสองอะ แต่อุปกรณ์ข้างในอะเป็นมือสองได้ฮะสวยๆฮะจากบนเว็บผม แต่ถ้าเคสขอเป็นมือหนึ่ง ได้น็อตใหม่ ตัวเคสไม่มีฝุ่นเลยสวยได้กล่องส่งกล่องส่งเนี่ยสำคัญมากจะส่งไปไกลแค่ไหนก็ได้เชียงใหม่ส่งไปใต้ส่งไปอะไรมันมีกล่องมันแข็งแรงไง ข้างในขันน็อตแน่นๆรับรอง และผมจะประกอบให้ปานนี่ที่สุดเลย สุดฝีมือบอกให้ ทำอย่างตั้งใจ แต่งานช้านะครับ 1งานช้า 2สินค้าในเว็บ ไม่มีให้เลือกมากมายไม่ต้องเหนื่อยเลือก แต่คัดอย่างมากมายคัดแบบ คัดหลายตลบ มันก็เลยช้าไง งานมันก็เลยช้าแต่งานก็มั่นใจนะ งานผมมั่นใจ ดูผลงานก่อนได้ครับ ผลงานส่งมาเรา test เอ้ยไม่ใช่ เปลี่ยนเป็นชื่อว่า test ให้โลกจำ playlist test ให้โลกจำ playlist แพ็คให้โลกจำแล้วก็ playlist Intel VGA AMD Graphic Card อะไรเงี้ย CPU Intel CPU AMD Mainboard Intel Mainboard AMD เรียบเรียงไว้แยกไว้เป็นสัดเป็นส่วน พอเข้าไปในเว็บก็กดได้เลย Mainboard Intel Mainboard AMD เป็นสัดเป็นส่วนการ์ดจออะไร กดเข้าไปในเว็บของ Gling-Computer ปุ๊บ มีสินค้ามีราคา มีคลิป กอไปท้ายคลิปมีให้ดู serial number ของสินค้าตัวเป็นๆ เห็นกันจะๆทุกมุมนะครับ ขอบคุณมากเลยแล้วก็ วันนี้เลขอะไร อย่าลืมกันนะครับ 4 กับ 0 ตัวเดียวกัน ขอบคุณที่รับชมครับ